สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปริยาพรชูกชัน ครูกศน.ตำบลคลองลุ ขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2566 ดังนี้ กศน.ตำบลคลองลุ ตั้งอยู่อาคารอบต.คลองลุหลังเก่า หมู่ที่ 4 ตำบลคลองลุ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง มีพิกัดตำบล ตำแหน่งที่ตั้งที่ชัดเจน อยู่ใกล้แหล่งชุมชน มีการบันทึกข้อมูลบุคลากร ช่องทางติดต่อสื่อสาร มีเว็บไซต์ และมีแฟนเพจเฟซบุ๊กที่สะดวกต่อการติดต่อสื่อสาร มีการบันทึกข้อมูลคณะกรรมการกศน.ตำบล มีการรายงานข้อมูลสารสนเทศ มีการจัดทำแผนการดำเนินงาน และมีการรายงานในระบบ DMIS ที่เป็นปัจจุบัน ครูกศน.ตำบลคลองลุเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ดังนี้ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ศาลาประชาคมอำเภอกันตังจังหวัดตรัง เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ วัดโคกยางหมู่ที่ 1 ตำบลโคกยาง ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บ้านหนองเสม็ดหมู่ที่ 2 ตำบลคลองชีล้อม ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันสำคัญของชาติวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเราทำความดีด้วยหัวใจณโรงเรียนบ้านคลองลุตำบลคลองลุการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการศึกษาขั้นพื้นฐานนักศึกษาทั้งสองภาคเรียนจำนวน116คนแยกเป็นระดับประถม2คนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน36คนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน78คนสรุปผลการเข้าสอบการสอบของนักศึกษาภาคเรียนที่2ปีการศึกษา 2565 มีนักศึกษาจำนวน61คนจำนวนนักศึกษาเข้าสอบจำนวน46คนกาสอบจำนวน16คนคิดเป็นร้อยละ 75.41 และมีผู้จบหลักสูตรตามเกณฑ์ที่กำหนดจำนวน9คนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน3คนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน6คนนักศึกษาผู้จบหลักสูตรสามารถนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตประกอบอาชีพและศึกษาต่อ100% สามารถบรรลุค่าเป้าหมายและมีความพึงพอใจจากผู้รับบริการ90%งานการศึกษาต่อเนื่องจัดกิจกรรมดังนี้โครงการจัดการศึกษาอาชีพศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบชั้นเรียนอบรมหลักสูตรการทำเครื่องแกงตำมือณอาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ 4 ตำบลคลองลุมีผู้เข้ารับบริการและผู้จบหลักสูตรจำนวน 15 คนโครงการจัดการศึกษาอาชีพศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ อบรมหลักสูตรการทำไข่เค็มสมุนไพรณอาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ 4 บ้านทอหนาน หลักสูตรการทำเครื่องแกงตำมือณบ้านเลขที่ 29/1 หมู่ที่ 3 บ้านบางเตาหลักสูตรการทำกระเป๋าผ้าเพ้นหน้าบ้านเลขที่ 103 หมู่ที่ 6 บ้านคลองเคียน หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อมณศูนย์อปปร.ตำบลคลองลุ หมู่ที่ 5 บ้านนาเหนือ จำนวน 2 กลุ่ม หลักสูตรการทำอาหารขนม ณ บ้านเลขที่ 52 หมู่ที่ 2 บ้านต้าด่าน มีผู้เข้ารับบริการและผู้จบหลักสูตรทั้งหมด 75 คน โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ครูนำนักศึกษาเข้าร่วมอบรมโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โดยจัดอบรมประชาชนหลักสูตรพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย มีผู้เข้ารับบริการและผู้จบหลักสูตรจำนวน 3 คน โครงการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครูนำนักศึกษาเข้าร่วมอบรมเรื่องสวนผักรักโลกด้วยขยะเปียก ลดโลกร้อนรุ่นที่ 2 ณ กศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง มีผู้เข้ารับบริการและผู้จบหลักสูตรจำนวน 3 คน สามารถบรรลุค่าเป้าหมายและมีความพึงพอใจจากผู้รับบริการ95%การจัดการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวนกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบลมีผู้รับบริการจำนวน 120 คน บ้านหนังสือชุมชนมีผู้รับบริการจำนวน 262 คน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดมีผู้รับบริการจำนวน 87 คน หน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบายมีผู้รับบริการจำนวน 181 คน ส่งเสริมการอ่าน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีผู้รับบริการจำนวน 180 คน ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน 300 คน มีผู้รับบริการทั้งสิ้นจำนวน 830 คน งานภาคีเครือข่าย มีหน่วยงานเครือข่ายจำนวน 4 หน่วยงาน ร่วมกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ ร่วมโครงการขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรม จังหวัดตรัง กิจกรรมอิ่วชั้นพาดผ้าปาปิ่นโตเอโลไพวัตเพื่อดำรงรักษาไว้ซึ่งศาสนาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมเป็นแบบอย่างที่ดี และมุ่งหวังให้ทุกคนได้นำธรรมะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงาน ร่วมกิจการอบรมเสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตยระดับตำบล และคณะกรรมการสปจต.อำเภอกันตัง ณ อาคารกอซิมบี้ เทศบาลเมืองกันตัง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ร่วมประชุมวางแผนประจำเดือน ณ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองลุ อบรมคปน.เลือกตั้งล่วงหน้า ณ อาคารกอซิมบี้ เทศบาลกันตัง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง สสปจต.ตำบลคลองลุ ร่วมกิจกรรมรณรงค์และส่งเสริมการเลือกตั้ง ปี 2566 งานนโยบายเร่งด่วน มีกิจกรรมโครงการต่างๆ ดังนี้ โครงการกศน.ปักหมุด รุกถึงที่ลุยถึงถิ่น ลงพื้นที่ติดตามผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาและผู้พิการในพื้นที่ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เพื่อคงสมรรถนะทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ กิจกรรม 4 มิติ ณ หมู่ที่ 6 ตำบลคลองลุ มีผู้เข้ารับบริการและผู้จบหลักสูตรจำนวน 16 คน โครงการพาน้องกลับมาเรียน ติดตามนักเรียนที่ออกกลางคัน เพื่อให้ได้รับการเข้าศึกษาต่อจนจบระดับการศึกษาภาคบังคับ โครงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง สสในพื้นที่ตำบลคลองลุ โครงการอาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย พิธีมอบธงกศน.สถานศึกษาปลอดภัยไร้สารพิษ โครงการสำรวจทำเนียบคลังภูมิปัญญาประจำปีงบประมาณ 2566 โครงการอบรมที่ปรึกษาชมรมอาสายุวกาชาดแบบออนไลน์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โครงการอบรมหลักสูตร พัฒนาและยกระดับศักยภาพอาสาสมัครกศน.จังหวัดตรัง งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย รับการติดตามศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา รับผิดชอบ ฐานการเรียนรู้ สาระการประกอบอาชีพ รายวิชาการพัฒนาอาชีพ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงงานวิทยาศาสตร์ ประจำปีงบประมาณ 2566 ระหว่างวันที่ 9-10 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง รับการนิเทศกศน.ตำบล จากนางนภาชิโรภาส ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง และคณะ ลงพื้นที่นิเทศติดตามผลการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกันตัง รับการประเมินบ้านหนังสือชุมชนระดับจังหวัดณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านคลองลุที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลคลองลุ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง โครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพปฏิบัติงานหลักสูตรเทคนิคการจัดกระบวนการเรียนรู้ การสอน Active Learning ระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 เมษายน ณ โรงแรมเรือรัชดา อำเภอเมืองจังหวัดตรัง คณะวิทยากรโครงการค่ายอาสายุวกาชาดหลักสูตรปฐมพยาบาลและหลักสูตรเตรียมความพร้อมรับภัยพิบัติระหว่างวันที่ 9-3 กันยายน 2566 ณ ล่องแก่งหนานท่าซ่าน อมตะเต ตำบลลานก่อย อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง ประชุมการโครงการปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคีและส่งเสริมความปรองดองสมานฉันท์ประจำปี 2566 ผ่านระบบซูม ณ ห้องประชุมกศน.จังหวัดอำเภอกันตัง Best Practice โครงการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้ประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารเพื่อสร้างโอกาสให้กับประชาชนได้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ โดยจัดตั้งบ้านหนังสือชุมชน ให้เป็นห้องสมุดประชาชนชุมชน เป็นธนาคารความรู้ใกล้บ้านและมีข้อมูลข่าวสารใกล้ตัวที่ประชาชนเข้าถึงได้ง่าย ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาส่งผลให้ผู้รับบริการมีนิสัยรักการอ่าน โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในท้องถิ่น เพื่อสร้างโอกาสให้ประชาชนได้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ โดยจัดตั้งบ้านหนังสือชุมชน ให้เป็นห้องสมุดประชาชนชุมชน เป็นธนาคารความรู้ใกล้บ้าน และให้มีข้อมูลข่าวสารใกล้ตัวที่ประชาชนสามารถเข้าถึงง่าย มีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพ และนำความรู้ไปพัฒนาอาชีพของตน สร้างโอกาสในการเรียนรู้ ครูได้แลกเปลี่ยนความรู้ไปพร้อมกับเจ้าของบ้านหนังสือ เกิดกระบวนการคิดในการอ่าน เช่น การอ่านหนังสือประเภท เทคโนโลยีชาวบ้านสามารถสร้างสรรค์เป็นทักษะของตนเอง และวางแผนในการสร้างอาชีพ กศน.ตำบลคลองลุสามารถดำเนินโครงการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยบ้านหนังสือชุมชน ได้บรรลุวัตถุประสงค์ ส่งเข้าคัดเลือกบ้านหนังสือชุมชนระดับจังหวัด ผลที่เกิดจากชุมชน มีความเข้มแข็งทางด้านสังคม ประชาชนทั่วไปมีโอกาสในการเรียนรู้ที่หลากหลายจากสื่อต่างๆ กศน.ตำบลคลองลุขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ